ด้านหลังของหัวประธานาธิบดีลินคอล์นที่ภูเขา Rushmore นั้นมีห้องลึกลับซ่อนอยู่ และมันถูกเรียกชื่อว่า Hall of Record ห้องโถงที่ลึกลับนี้ถูกปล่อยร้างและยังคงสร้างไม่เสร็จ มันเป็นไอเดียของกัสซอนบอกลัมถูกสร้างขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 1938 แล้วก็สิ้นสุดลงในช่วงเดือนตุลาคมของปี 1941 ตามแผนนั้นห้องโถงนี้จะเป็นห้องขนาดใหญ่ที่เก็บเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประชาธิปไตยอเมริกา คำประกาศอิสรภาพ รูปปั้นครึ่งตัวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ และผลงานสำคัญต่างๆ ที่อเมริกานั้นมอบไว้ให้กับโลกใบนี้ ห้องขนาด 80 คูณ 100 ฟุตจะต้องถูกเจาะลึกเข้าไปในผนังถ้ำ ตำแหน่งบริเวณด้านหลังศีรษะของประธานาธิบดีลินคอล์น ด้านบนสุดของประตูฮอลล์นั้นจะมีนกอินทรีที่กางปีกถึง 38 ฟุต พร้อมกับคำจารึกว่า America's Onward March และ Hall of Record สาเหตุที่ไม่สามารถสร้าง Hall of Record ให้สำเร็จได้ สภาคองเกรสนั้นมองว่าควรจะมีการก่อสร้างเพียงแค่ใบหน้ารูปปั้นของประธานาธิบดีเท่านั้น